สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆทั้ง 101 คนนะคะ วันนี้มาพบกับครูปอยใน EP ที่ 119 นะคะ ในวันนี้จะได้ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ทั้ง 3 หน้าเลยนะคะ หน้า 46 47 และหน้า 48 นะคะ ในหมู่อักษรที่เราเพิ่งเรียนไปนะคะ ก็คือหมู่อักษรต่ำนะคะ เราได้อ่านแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอให้ครูปอยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าทำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาทำแบบฝึกพร้อมๆกันนะคะ หน้า 46 เด็กๆเปิดไปเลยนะคะ ด้านบนนะคะครูอธิบายก่อนเนาะ ให้โยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่เข้าคู่กัน เด็กๆมาฝึกอ่านด้วยกันก่อนนะคะ มออือมือ มือโทมื้อ ชอเอาเชา เชาโทเช้า มื้อ เช้า ขออีขี ขีโทขี้ ขออีขี ขีโทขี้ มอเอาเมา มอเอาเมา ขี้เมา ยออูยู ยูเอกยู ยออูยู ยูเอกยู ยออียี ยีเอกยี่ ยูยี่ ขอไอไข ไขเอกไข่ ขอไอไข ไขเอกไข่ นอเอาเนา เนาเอกเน่า นอเอาเนา เนาเอกเน่า ไข่ เน่า ทออทอ ทอเอกท่อ ทออทอ ทอเอกท่อ นออำนำ นำโทน้ำ นออำนำ นำโทน้ำ ท่อ น้ำ ยออำยำ ยำเอกย่ำ ยออำยำ ยำเอกย่ำ ทอเอาเทา เทาโทเท้า ทอเอาเทา เทาโทเท้า ย่ำ เท้า ทออาทา ทาเอกท่า ทออาทา ทาเอกท่า นออำนำ นำโทน้ำ นออำนำ นำโทน้ำ ท่าน้ำมีตัวอย่างให้หนึ่งข้อก็คือเขาโยงคำว่าท่าน้ำไปที่รูปนี้นะคะ และรูปอื่นๆนะคะ เด็กๆก็โยงคำนะคะ ให้ตรงกับภาพนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ หาสิ่งของ 10 อย่างที่อยู่ในเรือโจรสลัด หาพบแล้วระบายสีให้สวยงามอันนี้ครูจะยกตัวอย่างถ้าดูง่ายๆเนาะ ถ้าหนูระบายสีที่เป็นสิ่งของตรงนี้นะคะ อย่างสมมุติว่าหนูระบายตะกร้าสีเหลือง แล้วหนูไปหาในรูปในเรือโจรสลัดเนี่ยนะคะ ตะกร้าที่หนูระบายสีเหลือง หนูก็ต้องมาระบายสีของตะกร้านี้ให้ตรงกันจะได้ดูแล้วง่ายนะคะเนาะ อย่างระบายสีถุงเท้า สีฟ้า หนูก็ต้องมาหาซิว่าถุงเท้าอยู่ไหน แล้วก็ระบายสีให้ตรงกันนะคะ แบบนี้จะดูง่ายเนาะส่วนหน้าที่ 47 นะคะ เด็กๆเปิดเลยนะคะ หน้า 47 อธิบายด้านบนก่อนเนาะให้ดูภาพแล้ววงกลมคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้ออันนี้เป็นกรอบของ ข้อที่ 1 นะคะ รออัวรัว รออัวรัวรัวเอกรั่วรออัวรัวรัวโทรั้วเพราะนั้นเราก็วง คำว่ารั้วเพราะตรงกับภาพใช่ไหมคะส่วนข้ออื่นๆให้เด็กๆค่อยๆสะกดแจกลูกแล้วก็ผันเสียงนะคะแล้วก็เลือกคำโดยการวงกลมนะคะให้ตรงกับภาพ อธิบายด้านล่างนะคะดูภาพโยงเส้นจับคู่คำที่เข้าคู่กัน แล้วเขียนคำที่ ได้ลงในช่องว่างดังตัวอย่างมีตัวอย่างให้1ข้อก็คือคำว่าน้ำแล้วก็มาโยงกับคำว่าเน่าเห็นไหมลูกคำนี้มี2พยางค์แต่มี1ความหมายเนาะน้ำ เน่า เดี๋ยวครูอธิบายอีกคำหนึ่งแม่แม่อะไรลูก คำนี้ตรงกับคำนี้ <laughs> แม่ เหลือคำว่าอะไร แม่ชีแม่ตี แม่โย่ แม่ห่อ อ้าวคำว่าอะไรคะถ้าโยงไปเสร็จก็เขียนคำด้านหลังเลยนะคะแม่ชี นะคะนี่เหมือนกันค่อยๆสะกดนะคะ คำสองพยางค์เนาะแต่มีหนึ่งความหมายต่อไปหน้าที่48ค่ะเด็กๆเปิดหน้า48เลยค่ะ หน้านี้จะมีทั้งหมด5ข้อนะคะดูภาพแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบคำที่ถูกต้อง จากนั้นนำไปเติมในช่องว่างดังตัวอย่างมีตัวอย่างก็คือข้อแรกเลยนะคะ ไปเติมนี้สามารถเติมได้ทั้งสอง คำเลยเห็นไหมหออาหาหออาหาหาเอกหาหออาหาหาโทห้า หาหาห้าแม่จุดจุดจุด ซื้อเสื้อจุดจุดจุดตัวแม่หาเสื้อ อุ้ยขอโทษแม่หาซื้อเสื้อ5ตัวเห็นไหมลูกมาเติมคำเนาะ ข้อที่2รออือรือ รออือรือรือเอกรือรออือรือรือโทรือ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 เขาจะจุดจุดจุดเสาไฟเขาจะอะไร เขาจะรือ หรือลื่อหรือรื้อ เลือกเอานะคะ รอเอาเรา เราเอกเล่าเราโทเล้าเรา เล่าเหลา ชาลีเอาไก่ เข้า จุดจุดจุด ทอเอาเทา เทาเอกเท่าเทาโทเท้าเทาเท่าเท้า ม้า ม้าสีจุดจุดจุด ม้าสีอะไร สีเทาสีเท่าหรือสีเท้า มีสี่จุดจุดจุด นำใช่ไหมลูกนออำนำ นำเอกนำนำโทน้ำนำนำน้ำ จุดจุดจุดเน่านอเอาเนาเนาเอกเน่าคือ จุดจุดจุดไม่ดี อะไรเอ่ย เลือกเอานะคะสามารถเติมได้ทั้งสองคำนะคะที่เขามีให้เลือกด้านบนเนาะ ทั้ง3หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกทำนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกทำนะคะแล้วก็คุณครูจะ ประชาสัมพันธ์นะคะหากเด็กๆคนใดที่ไม่ค่อยได้ส่งคลิปการอ่านนะคะต้องขอย้ำเลยว่าไม่ค่อยได้ส่งคลิปการอ่านของเล่มที่1นะคะซึ่งเป็นสระเดี่ยวแล้วจะอยากเรียนนะคะแบบส่วนตัวก็คือเป็นวิดีโอคอลกับครูปอยนะคะตอนนี้ครูปอย เปิดกลุ่มรองรับไว้นะคะก็คือได้จำนวนสมาชิก2คนแล้วนะคะ ถ้า ท่านผู้ปกครองนะคะมีอุปกรณ์ให้เด็กๆแล้วก็อยากเรียนนะคะในเวลาราชการนะคะครูปอย สอน2รอบนะคะคือรอบ 11 โมงและ 17 นาฬิกานะคะคือรอบ 5 โมงเย็นนะคะของทุกๆวันนะคะขอยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะคะขอเวลาดูแลครอบครัวนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้เด็กๆได้เรียนทบทวนนะคะมีอ่านแล้วก็มีเขียนตามคำบอกนะคะก็จะค่อยๆไป ทีละ2บท3บทนะคะแล้วแต่ศักยภาพของเด็กๆนะคะเพราะว่าถ้ามาขึ้นเล่ม2เลยสำหรับเด็กที่ไม่ได้ส่งงานเลยตั้งแต่คลิป วิดีโอในเล่มแรกเนี่ยจะไม่สามารถมาต่อ การอ่านของการผันวรรณยุกต์แล้วก็ตัวสะกดได้นะคะจะค่อนข้างยากเนาะแล้วเด็กก็จะท้อนะคะเพราะนั้นขอประชาสัมพันธ์นะคะถ้าจะให้เด็กๆได้ร่วมเรียนนะคะไปกับครูปอยนะคะเรียนสดนะคะวิดีโอคอลเนาะจะรับกลุ่มหนึ่ง5คนนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นให้ติดต่อเข้ามานะคะจะแบ่งกลุ่มให้นะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้เรียนนะคะอ่านได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาดูลูกเลยนะคะ ขอประชาสัมพันธ์เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ